โอเคนะครับ ขอกล้องนี้หน่อยนะครับไป
วันนี้ซ้อมถึงกี่โมงอะคะ
สองห้า
จะหัวเราะทำไม
ตัวกัน
บอกนี้ร้อยห้าสิบ
บอกเพื่อ
อย่าพูดไปนะอันนี้ของจริงราคาประมาณพันห้า
นั่นเหรอ
เก๋ครับกันเห็น
ไม่ของไอ้ก็ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวคนเขารู้ไงว่าเราขายของเขา
โอ้ย
ห้าสิบนี่ซื้อที่ไหนเนี่ย
พอเราอยู่ตรงนี้แล้วทำอะไรก็ของแท้หมดแหละ
โอ้ย
จริงเหรอ
จริงดิ
อัดคลิป หรือยัง กล้องกล้องกล้องพี่